อุ้ยนี่ไงโฟกัสเรามาถึงแล้วที่ MEGA HaborLand อยู่ที่เมกะบางนา
โหพี่ฟิล์มนี่เหรอสนามเด็กเล่นของมนุษย์ใหญ่มากๆเลยอะว้าว
เอาแน่นอนสิโฟกัสที่เนี่ยนะเป็นสนามเด็กเล่นในร่มที่มีขนาดใหญ่ติดอันดับ1ใน 5ของโลกเลยนะโฟกัส
หรอพี่ฟิล์มหนีก็คุ้มสิที่เราอ่ะหนีออกมาจากโรงเรียนเวทมนต์จะเล่นให้สนุกไปเลยวันเนี้ย
ใช่ใช่โฟกัสแต่พิมว่านะเราอะรีบเข้าไปเล่นกันดีกว่าก่อนที่สารวัตรนักเรียนเวทมนต์จะตามมาโฟกัสไป
เฮ้ยถึงสักทีโลกมนุษย์ ว้าวทำไมใหญ่โตขนาดนี้เนี่ย ว่าแต่เด็กนักเรียนสองคนที่หนีมาจากโรงเรียนเวทมนต์หายไปไหนเนี่ย ถ้าจับได้นะจะทำโทษให้เข็ดเลย
โอ้
โอ้ย
ใหญ่มากๆเลยพี่ฟิล์ม
ใช่กัสเนี่ยนะใหญ่มากๆเลยของเล่นการเล่นเต็มหมดเลย โอ้โห ดูสิโฟกัส
โหใช่พี่ฟิล์มโฟกัสอยากเล่นทั้งหมดเลยพี่ฟิล์มว้าวใหญ่มากๆเลยอะ ไปเล่นกันเถอะ
เจอแล้วเด็กนักเรียนโรงเรียนเวทมนต์ ไปไปไปกลับโรงเรียนเดี๋ยวนี้หนีมาได้ยังไง
ไม่กลับยังไงก็ไม่กลับ
จะกลับไปดีๆหรือต้องให้ใช้กำลัง เตือนแล้วนะ กลับเดี๋ยวนี้
โหพี่ฟิล์มมาถึงเมืองมนุษย์ทั้งทียังไม่ได้เล่นอะไรเลยอ่ะโหพี่ฟิล์มถ้าเกิดเราโดนจับนะเราก็ต้องกลับไปโรงเรียนนะพี่ฟิล์มโฟกัสไม่อยากกลับโฟกัสอยากเล่นนะ
นั่นสิโฟกัสถ้าเกิดเราโดนจับไปนะเราคงต้องอดเล่นของเล่นพวกนี้แน่ๆเลยอะดูสิน่าเล่นทั้งนั้นเลย โฟกัสฟิล์มไม่อยากโดนจับอะ
นั่นสิพี่ฟิล์ม อ๋อโฟกัสคิดออกแล้วถ้าเกิดเขาจะจับพวกเราก็ให้เขาจับไปเดี๋ยวเราอะก็วิ่งไปแล้วเราก็เล่นไปไงพี่ฟิล์มดีไหม
อ๋อเล่นไปหนีไปเหรอเฮ้ย
ใช่พี่ฟิล์ม
ก็น่าสนุกนะโฟกัสงั้น ไปวิ่งกัน
เด็กนักเรียนสองคนนี้ดื้อจริงตั้งแต่มีโรงเรียนเวทมนต์มายังไม่เคยมีใครกล้าหนีสารวัตรนักเรียนเวทมนต์อย่างนี้เลยจับได้เมื่อไหร่แล้วแน่ดู หยุดเดี๋ยวนี้นะยอมไปจับซะดีๆ
วิ่งแล้ววิ่งวิ่งวิ่ง ตามมาแล้วโฟกัสตามมาแล้ว กันที่มาแล้ว
หยุดเดี๋ยวนี้ห้ามเล่นห้ามเล่นกลับได้แล้ว
ไม่กลับหรอก ถึงจะห้ามยังไงก็ไม่กลับ
ดื้อนะเราเนี่ยกลับโรงเรียนเวทมนต์เดี๋ยวนี้
สนุกจังเลย เฮ้ย
หมดเวลาของเจ้าแล้วกลับเถอะ
ไม่กลับหรอก
ได้เดี๋ยวเห็นดีกันท่านหนู
โอ้ย ดูสิที่โลกมนุษย์นะ มีของเล่นเต็มไปหมดเลยน่าเล่นมากๆเลยอ่ะโอ้ยงั้นเราไปเล่นดีกว่า
พี่ฟิล์มแย่แล้วสารวัตรนักเรียนโรงเรียนเวทมนต์น่ะตามเรามาพี่ฟิล์มเราต้องรีบหนีนะ
จริงเหรอโฟกัสเข้ามาแล้วเหรอ อุ้ยแย่แล้วเฮ้ยโฟกัสแต่ฟิล์มว่านะคงไม่เป็นไรหรอกเขาคงไม่เห็นเราหรอกนะเพราะว่าเราอะแอบอยู่ตรงเนี้ยเล่นอยู่ตรงเนี้ยเขาไม่เห็นหรอกโฟกัส
ท่านแน่อยู่นี่นี่เองไม่มีทางรอดหรอกทั้งสองคนเลย
กันวิ่งเร็ว
คิดจะหนีเหรอไม่ทันหรอกเจ้าหนูน้อย
กัดไปเร็ว ลองผู้คุมนะโฟกัสโดนจับได้ในซวยเลย เฮ้ยโฟกัส ผู้คุมเฮ้ยหนีเร็ว เฮ้ย ผู้คุมวิ่งแล้วโฟกัส วิ่งเร็ววิ่งเร็ววิ่งตามมาแล้วตามมาแล้ววิ่งวิ่ง วิ่งเร็ววิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งเร็ววิ่งเร็ว
หยุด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  ไม่ไหวแล้วเหนื่อยแล้ว
เหนื่อยมากเลยโฟกัส
เหนื่อยก็ดีแล้วยอมให้จับซะดีๆอย่าดื้ออีกเลย
จะเจ็บอะไรไม่ยอมหรอก
ใช่
นี่เจอกระถานี้ไปเขามีตะปรุช
ผมมีแต่บัส
เฮ้ยได้ป๋องป๋องหมูหยองสองแผ่น
พี่ฟิล์มโฟกัสไม่ไหวแล้วว่ะโฟกัสขอยอมแพ้ได้ไหมอะไม่ไหวแล้วจริงๆอะพี่ฟิล์ม
ยอมก็ยอมโฟกัสเนี่ยเราก็เล่นของเล่นกันหมดแล้วยอมแล้วจับแล้วกัน
พี่ฟิล์มไปกลับโรงเรียนเถอะ
ไป
ยอมแล้วใช่ไหม ดีมาก ยอมตั้งแต่แรกก็หมดเรื่องแล้ว เสียเวลาจริงๆเลย
พวกเราพร้อมกลับแล้ว
ฮ่า สิรินั่นเหรอ ยอมโดนจับตั้งแต่แรกก็หมดเรื่องแล้ว
ค่ะหนูยอมแล้วค่ะ
ว่าแต่ที่นี่ก็สนุกเหมือนกันนะเนี่ย
ก็ใช่สิครับที่เนี่ยมีของเล่นเยอะมากใครไม่มานะถือว่าพลาดมากๆเลยนะโฟกัสเนาะ
ใช่พี่ฟิล์ม
ไม่รู้ละจะสนุกแค่ไหนก็ไม่ควรหนีออกมาจากโรงเรียนเวทมนต์
ไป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 กลับโรงเรียนกัน